ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลัคนาพิจิก หรือผู้ที่เกิดราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม อันนี้จะเป็นดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ ของคนที่มีลัคนาราศีพิจิก โดยปกติแล้วถ้าดูดวงเนี่ยก็คงจะต้องใช้ลัคนานะครับ ในการที่จะดูว่าเราลัคนาอะไร แล้วก็มาดูดวงที่ลัคนานั้นๆนะครับ ลัคนาก็หามาจากวันเดือนปีเวลาแล้วสถานที่เกิดนะครับ ส่วนลัคนาคืออะไร ลัคนาก็คือวันที่เราคลอดออกมาจากท้องแม่นะครับ ร้องอูแวอูแวแล้วเนี่ย ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ พื้นฟ้าจรดพื้นดิน อยู่ทางทิศตะวันออกกลุ่มดาวนั่นแหละก็คือ ลัคนาของคนคนนั้นนะครับ ซึ่ง ถ้าเราเกิดวันเดือนปีเวลาเดียวกันแต่เกิดคนละสถานที่เนี่ยก็ให้ ลัคนาที่ต่างกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไม่รู้จริงๆเนี่ยก็ใช้เป็นราศีก็ได้นะ ราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็จะมีการ ดาวมันจะมีการเคลื่อนย้ายนะ แล้วอิทธิพลของดาวที่มีการเคลื่อนย้ายนั้นมันก็ส่งผล ต่อดวงชะตาของคนลัคนาราศีพิจิกนะครับ ส่วนจะมีดาวอะไรบ้าง วันนี้นำมาทั้งหมด สี่ ดาวเด่นๆนะครับ ในการที่จะทำความเข้าใจก่อนว่ามันมีการเคลื่อนย้ายอย่างไรนะ แล้วค่อยไปสู่การทำนายนะครับ อันแรกก็คือดาวมฤตยูนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยย้ายราศีจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤษภนะครับ ในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ดาวต่อมาครับเป็นดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ชื่อว่าดาวพฤหัสบดีนะครับ ย้ายจาก ราศีมีนไปราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไปจนถึงสิ้นปีหรือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ดาวต่อมาอีกดวงหนึ่งนะ ก็คือเป็นดาว ดาวที่ดาวทุกข์นั่นแหละ ก็คือดาวที่ทำให้ทุกข์นะ ก็คือ ดาวเหน็ดเหนื่อยทุกข์เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าโทษทุกข์ให้ทายเสา ก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เลขเจ็ดเนี่ย จะย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุมนะครับ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงสิ้นปีหรือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ส่วนดาวอีกตัวหนึ่งที่มีการเคลื่อนย้ายก็คือดาวราหูนะครับ ดาวราหูเนี่ยจะมีการย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีมีนนะครับ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อันนี้ก็เป็นดวงดาวที่มีการเคลื่อนย้ายนะ อันนี้จะเป็นคำทำนายของ ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั่นเองครับ ถ้าดูจาก การเคลื่อนย้ายดวงดาวและเริ่มจากดาวมฤตยูก่อนก็ได้นะดาวมฤตยูนั้น ย้ายไปทับภพปัตตนินะครับ ก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานะต้องเข้าใจก่อนดาวมฤตยูนั้น เป็นดาวที่ เวลาอยู่ที่ราศีใดแล้วเนี่ยกว่าจะเคลื่อนผ่านใช้เวลาถึงเจ็ดปีนะเพราะว่า ดาวจริงๆเนี่ยมันอยู่ห่างไกลมากๆเพราะฉะนั้นการจะเคลื่อนเคลื่อนครบหนึ่งราศีเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานนะโดยปกติใช้เวลาเจ็ดปีนะครับถ้าวนมาครบรอบทีต้องใช้เวลาแปดสิบสี่ปี ดาวตัวนี้มันจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันโรคระบาดอะไรต่างๆนะ แต่คราวเนี้ยไอ้ดาวมฤตยูเนี่ยมันมาทับนะครับมาอยู่ที่ราศีพฤษภปัตตนินะครับ ก็น่าจะหมายถึงนะก็คือในช่วงระยะเวลาต่อจากเนี้ยนะครับตั้งแต่วันที่แปดมีนาคมนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็จะมีโอกาสนะที่จะได้เจอเจอคู่ครองหุ้นส่วนทางธุรกิจนะก็แล้วแต่ว่าเรา ต้องการในมิติใดนะครับใครที่ยังเป็นโสดเนี่ย ก็มีโอกาสจะเจอคู่นะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะแล้วก็เป็นลักษณะที่จะเจอก็คืออาจจะเจอมาจากญาติพี่น้องนะครับหรือมีความสัมพันธ์นะครับหรือมีครอบครัวแนะนำนะครับแต่มาทางฝั่งแม่นะแม่จะเป็นคนแนะนำมานะครับก็เลยอาจจะเจอคู่อาจจะเจอคู่ครองอาจจะเจอแฟนนะครับมาทางญาติพี่น้องฝั่งแม่นะอันนี้ก็คือ เป็นคำทำนายนะในการที่ดาวมฤตยูนั้นย้ายมาตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราจะตกลงมั่นหมายนะครับหรือว่าจะแต่งงานเนี่ยก็อาจจะต้องใช้สินสอดทองมั่นจำนวนมากที่จะให้กับคู่ครองนะอันเนี้ยนะครับ คือมันยังหมายความว่าการแปรเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงได้ก็คือในช่วงระยะเวลานี้เราอาจจะเจอเจอคู่ก็ได้นะครับหรือว่าถ้ามีคู่ครองอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วมีหุ้นส่วนอยู่แล้วนะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ มีการแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับของอ่าคู่ของเรานะของแฟนของเราเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับรวมไปถึงก็ให้ระวังด้วยว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการป่วยนะคู่แฟน หุ้นส่วนที่สำคัญของเรานั้นน่ะอาจจะป่วย นะครับป่วยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นอะไรนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นโรคแปลกๆอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังตรงตรงส่วนนี้นะครับก็จะมาทางเรื่องของ คู่ครองหุ้นส่วนแฟนถ้าใครเป็นโสดก็จะเจอคู่ครองนะครับก็ได้นะโดยคู่ครองที่บอกไปแล้วว่าอาจจะมาจากญาติพี่น้อง ที่มีความสัมพันธ์ แม่เป็นคนแนะนำครอบครัวเป็นคนแนะนำนะครับหรือถ้าใครมีคู่แล้วเนี่ย คู่ก็อาจจะเป็นช่วงแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคู่ของเรานะครับหรืออาจจะป่วยเป็นโรคแปลกๆรักษาไม่หายอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้ว ตรงนี้ก็คือเป็นดาวมฤตยูนั่นเองครับ ต่อมาครับเรามาดูดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ก็คือดาวพฤหัสบดีนะซึ่งถือว่าเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะนะครับที่ไม่รวมพระอาทิตย์นะ เป็นดาวดีนะก็มีการเคลื่อนย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษนะครับในวันที่สิบเก้าเมษายนก็เป็นช่วงหลังสงกรานต์นี่แหละจะมีการเคลื่อนย้ายแล้วนะครับถ้ามีการย้ายครั้งนี้จะส่งผลอะไรบ้างนะแต่ว่ามันก็จะส่งผล ออกไปในเชิงดีนะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังนะจริงๆมันตำแหน่งมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าดาวดีนะมันก็จะช่วยแก้ให้ได้นะครับ ก็คือ ในช่วงระยะเวลานะครับที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเนี่ย หลังสงกรานต์เนี่ย ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะจะมีปัญหาขัดแย้งกับบุตรบริวารนะครับหรือคนที่มีอายุน้อยกว่านะเพราะฉะนั้นในช่วงหลังสงกรานต์ไปก็ต้องระงับสติอารมณ์นะครับแล้วก็มีสติในการพูดอะไรต่างๆนะหรือทำอะไรด้วยเพราะว่าอาจจะมี ข้อขัดแย้งมีปัญหาไม่ลงรอยนะครับกับบุตรบริวารลูกหลานต่างๆนั่นแหละนะครับรวมไปถึงคนที่มีอายุน้อยด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวังการมีปากเสียงกันนะครับหรือว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะ ต่อมานะครับในตรงนี้ก็ยังทำนายได้อีกนะว่า ในช่วงเวลาเนี่ยนะครับถ้า มีรายได้นะมีรายได้ที่เป็นเงินแบบเนี้ยก็จะต้องมีเหตุทำให้ต้องจ่ายเงินไปนะครับอาจจะเสียเงินในสิ่งที่ ไม่ควรจะเสียนะหรือว่าต้องมีค่าซ่อมแซมรถซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมสิ่งต่างๆอุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้แหละ ก็คือ อาจจะทำให้เราเสียเงินนั่นแหละนะครับเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราเสียเงินนะแต่ว่าจริงๆมันเป็นดาวดีนะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็อาจจะทำให้ไม่ไม่มากมายนักนะครับ มันไม่ได้เป็นเสียกับเสียนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยถ้ามีเงินอยู่เยอะเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีในการที่จะเปลี่ยนรูปของเงินนะครับเป็นทรัพย์สินเช่นเอาไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์แบบเนี้ยก็จะดีกว่าการที่จะเก็บเป็นเงินสดนะครับเพราะว่าดวงมันมีโอกาสที่จะต้องใช้เงินนะ เมื่อใช้เงินใช้เงินไปเงินอาจจะหมดได้เพราะฉะนั้นทางที่ดีแล้วเนี่ยก็ควรจะแปรเปลี่ยนเงินสดเงินที่มีนะครับให้เป็นรูปของอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินเช่นบ้านที่ดินรถอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินเนี่ยจะเป็นรูปของแบบค่ารักษาพยาบาลอย่างนี้นะครับคดีความ หรือการซ่อมแซมต่างๆนะบางคนเนี่ยก็พยายามที่จะไม่ใช้จ่ายอะไรที่ฟุ่มเฟือยเลยแต่สุดท้ายดวงมันต้องโดนนะพูดง่ายๆก็คือต้องป่วยอยู่ดีๆก็ป่วยขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องใช้เงินหมดไปเลยเงินที่มีอยู่ก็หมดไปนะครับลองนึกภาพนะถ้าสมมุติว่าอยู่ดีเราเป็นโรคร้ายโรคหนึ่งนะครับก็ใช้เงินรักษาเป็นหลักล้านเลยบางคนเก็บเงินมาตลอดชีวิตนะครับมีเงินเป็นหลักล้านสามล้านห้าล้านนะครับแล้วก็อยู่ดีป่วยเป็นมะเร็งนะ รักษาแป๊บเดียวเงินแค่นั้นแป๊บเดียวก็หมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้สมมุตินะก็คือว่าถ้ามีรายได้นั้นเรารู้สึกว่าเราเก็บมันไม่ได้เนี่ย เราต้องจ่ายเป็นค่าอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ แล้วจะทำยังไงนะก็แนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนรายจ่ายพวกนี้ไปเป็นซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับเช่นบ้านรถที่ดินก็ได้นะรถด้วยรถบ้านที่ดินนะหรือว่าจะซื้อรถถ้าไม่มีถ้ารถนั้นสามารถที่จะเอามาสร้างรายได้ก็ซื้อมานะครับ ไม่ควรที่จะครอบครองเงินสดไว้เยอะนะในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือเป็นช่วง ที่ ช่วงหลังสงกรานต์นะครับก็ต้องก็ต้องระมัดระวังการใช้เงินตรงนี้แหละแต่ว่ามันเป็นดาวดีนะก็คืออาจจะมันไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักนะครับเราก็จะมีสติแล้วก็ ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เสียเงินเสียเงินนะครับไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนั่นแหละนะอันนี้จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ต่อมาครับมาดูดาวเสาร์บ้างโดยปกติดาวเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดาวเสาร์นั้น ย้ายนะครับจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุมนะ คราวนี้นะครับ อันนี้ก็หมายถึงว่าอาจจะต้องมีเหตุให้ต้องติดต่อนะครับกับญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับบ่อยขึ้นถี่ขึ้นนะ ก็มีเหตุให้ต้องไปบ่อยๆแหละโดยเป็นเหตุที่แบบไม่ไม่ได้จะดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ต้องเดินทางไปบ่อยๆนะครับ ก็คือไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆนั่นแหละระหว่างพ่อแม่นะครับญาติมิตรสหายต่างๆนะรวมถึงเพื่อนด้วยนะ มีเหตุให้ต้องเดินทางไปนั่นไปนี่เป็นประจำเลยนะครับ หรือว่ามีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านเป็นบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นแล้ว ตรงนี้ ก็ต้องดูนะครับว่า เวลาเพื่อนมาเนี่ยมันทำให้เรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเวลามาติดต่อนะครับหรือว่าการไปติดต่อญาติพี่น้องเพื่อนบ่อยๆเนี่ยมันนำปัญหามาให้เราเกิดความทุกข์ใจไม่สบายใจเสียเงินหรือเปล่าหรือญาติพี่น้องมาหยิบยืมเงินหรือเปล่านะครับโดยที่เราก็ปฏิเสธไม่ได้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะเพราะว่ามันเป็นดาวที่ไม่ดีที่มามาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับอาจจะหมายถึงการเดินทางที่ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่แต่ว่าต้องเดินทางบ่อยๆติดๆขัดๆนะครับหรือว่าการ ที่มีเพื่อนมีพี่น้องมีญาติต่างๆเดินทางมาหาบ่อยๆแต่ว่ามายืมเงินบ่อยๆแบบนี้ก็ทำให้เราอาจจะรู้สึกไม่สบายใจเสียเงินด้วยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับตรงนี้ ต่อมาเรามาดู ดาวราหูบ้างนะดาวราหูนั้นน่ะมันย้าย จะอยู่ที่ ราศีเมษนะตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ครับแล้วก็จะมีการย้ายนะครับในวันที่ สิบแปด ตุลาคมไปสู่ราศีมีนนะครับ คราวนี้ การที่พันธุนะครับก็คือมีการตอนในช่วงต้นปีเนี่ยพันธุอรินะครับก็ จะเกิดอะไรนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าอาจจะเกิดความไม่ลงรอยนั่นแหละนะ ความไม่ลงรอยระหว่างญาติพี่น้องนะครับก็อาจจะมีปัญหากันได้นะช่วงนี้ที่บอกก็อาจจะเมื่อกี้เกิดจากข้อเมื่อกี้นะครับที่แบบเดินทางไปมาหาสู่บ่อยๆหรือมีคนเดินทางมายืมเงินบ่อยๆมีพี่น้องญาติอะไรต่างๆเนี่ย ก็ทำให้รู้สึกเดือดร้อนรู้สึกไม่สบายนะก็อาจจะไม่ใช่ยืมเงินก็ได้อาจจะมามาทำนู่นทำนี่ทำให้รู้สึกไม่สบายนั่นแหละ ใช้คำว่าเบียดเบียนทำให้เดือดร้อนหรือว่า คือพี่น้องนั่นแหละนะครับพี่น้องญาติเพื่อนนะรวมไปถึงสิ่งต่างๆพวกนี้ด้วยนะก็อาจจะ ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจแล้วก็เป็นทุกข์ได้นะในช่วงต้นต้นปีนะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงสิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ติดต่อบ่อยแต่ติดต่อแล้วก็ค่อยไม่ดีนะหรือว่าญาติพี่น้องเพื่อนมาหาแล้วก็ นำเรื่องเดือดร้อนมาให้เรานะครับให้เราช่วยนู่นช่วยนี่แล้วเราก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้นะก็เลยทำให้เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่แบบอาจจะไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่ในการที่จะติดต่อนะครับหรือว่า สานสัมพันธ์นะครับญาติพี่น้องเพื่อน ครอบครัว พ่อแม่นะครับตรงนี้ ต่อมานะครับในช่วงปลายปีนะ ในช่วงปลายปีเนี่ยดาวราหูเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ราศีมีนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ในในปลายปีเนี่ยนะก็จะหมายถึง หมายถึงในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับเราก็จะมีการที่ติดต่อเหมือนเดิมเลยแหละแต่ว่าคราวนี้เราจะมีโอกาสที่จะไปติดต่อ พูดคุยสานสัมพันธ์กับบุตรบริวารมากขึ้นนะครับ ก็จะไปพัวพันนั่นแหละกับบุตรบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับมีโอกาสไปติดต่อพูดคุยแวะเวียนนะครับหรือมีบุตรบริวารมาหาบ่อยๆนะในช่วงปลายปี ปลายปีหรือตั้งแต่หลัง วันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอันนี้ก็เป็นดวงภาพรวมนะของคน ลัคนาชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองครับ ก็เห็นว่าโดยภาพรวมนั้น อืม เป็นราศีที่มีดวงแบบกลางๆนะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะโดยที่อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์นะครับ คู่ครองบ้างนะอันนี้นะครับรวมไปถึงที่สำคัญเลยก็ อาจจะต้องระมัดระวังความสัมพันธ์มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะครับ หรือว่ามีเหตุให้ทำให้เดือดร้อนจากญาติพี่น้องนะหรือว่ามีข้อทะเลาะเบาะแว้งกับ บุตรบริวารนะครับคนที่อายุน้อยกว่ารวมไปถึง มีเหตุให้ต้องเสียเงินนั่นแหละนะไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมแซม อาอาการป่วยต่างๆนะครับค่าหมอค่าธรรมเนียมค่าชดเชยอะไรต่างๆค่าปรับอะไรแบบเนี้ยนะก็ตรงนี้ก็เป็นภาพรวมของคนที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองครับ